สวัสดีครับได้เวลามาเจอกับแอตตอมอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเมนูผัดเผ็ดนะครับหรือว่าผัดพริกแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะครับเพื่อนๆวิธีการทำเดี๋ยวแอตตอมจะแนะนำวิธีนะครับสำหรับพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่หรือพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับเอาไปทำขายหรือทำทานในบ้านนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับเพื่อนๆสูตรเข้มข้นสูตรอร่อยทำทานปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหน่อไม้ดองนี่ก็จะผ่านการดองมานะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ น่าทานน่าทานนะครับ ทำอร่อยทำง่ายขายดีและปลอดภัยนะครับไก่ผัดพริกแกงหน่อไม้ดองนะครับวัตถุดิบก็จะมีพริกแกงสำหรับผัดพริกแกงนะครับแล้วก็มีส่วนของสะโพกไก่นะครับเพื่อนๆมีเรียกว่ามาถึงบ้านก็ล้างขยำด้วยเกลือให้สะอาดนะครับเพื่อนแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับแล้วก็มีใบโหระพาพริกแดงในชามนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองที่เป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับก็ครึ่งกิโลนะครับไก่1กิโลนะครับแล้วก็พริก ผัดเผ็ด20 บาทนะครับแล้วก็มีใบมะกรูดมีพริกสวนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับพริกไทยป่นแล้วก็ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับเพื่อนๆแล้วก็น้ำมันพืชนะครับน้ำปลาทิพรสนะครับเพื่อนๆแค่นี้เองนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการ ต้มหน่อไม้ดองนะครับเพื่อล้างสารที่ตกค้างมานะครับเพื่อนจะได้สะอาดนะครับก็ใส่เกลือลงไปนะครับนิดหน่อยแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไปนิดนึงนะครับเรียกว่าต้มประมาณสัก5นาทีนะครับให้น้ำเขาเดือดนะครับจากนั้นก็เอาขึ้นมาล้างน้ำให้สะอาดอีก1รอบถึง2รอบนะครับอันนี้ก็ถือว่าทานได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับสำหรับใบโหระพาก็เด็ดล้างน้ำไว้ไก่ก็สับชิ้นใหญ่พอควรนะครับ ส่วนนี้ครับหน่อไม้ล้างเรียบร้อยต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับใบมะกรูดฉีกไว้นะครับ เรียบร้อยแล้วบอกวิธีการเตรียมแล้วนะครับเพื่อนสะอาดแล้วนะครับสะอาดแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็นำไก่ลงไปรวนนะครับรวนให้ไก่เขาสุกนะครับเพื่อนๆเวลาเราทานนะครับเขาจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่แหยะเกินไปนะครับเนื้อไก่เขาจะตึงนะครับเพื่อนๆ ครับรวนให้แห้งเลยนะครับ มันจะมีมันของไก่ออกมานะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับมันนะครับแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยนะครับ แอตตอมก็ชอบทานรสจัดนะครับก็ใส่พริกหมดเลยนะครับเพื่อนๆ สังเกตว่าเนื้อไก่จะมีความแห้งนะครับเพราะว่าเรา ลวนจนแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับความหอมเริ่ม เกิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนฉุนด้วยนะครับ ก่อนที่จะเติมเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆชิมรสชาติของพริกแกงว่าเค็มหรือเปล่านะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสลงไปนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับอย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะครับเพื่อนๆ ก็ผัดคลุกเคล้าไปให้ทั่วนะครับ นี่ครับ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปเลยนะครับ สีสันสะอาดตานะครับเพื่อนๆสะอาดด้วยนะครับทานอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่แพ้ด้วยนะครับ บางท่านทานหน่อไม้ดองแล้วแพ้นะครับเพราะว่าเราล้างไม่สะอาดนะครับเพื่อนๆ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะครับ เห็นแล้วก็น่าทานแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ <laughs> หอมมากครับ ช่วงที่กำลังผัดนี้ก็ชิมรสชาตินะครับรสชาติถ้าขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปเลยนะครับ หยอดน้ำลงไปหน่อยครับน้ำสะอาดๆนะครับ อยากได้น้ำขลุกขลิกนะครับก็หยอดน้ำลงไปนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับน่าทานน่าทานนะครับ พูดถึงกับข้าวแต่ละเมนูนะครับทำง่ายครับเพื่อนๆถ้าตั้งใจทำนะครับโรยใบโหระพาลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยเพิ่มพริกลงไปหน่อยนะครับพริกสวนนะครับ เขาเรียกว่าลูกโดดนะครับลูกโดดนะครับเพิ่มไปหน่อยนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับเพื่อนๆ ผัดให้ผักเขายุบตัวนะครับแล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะครับเพื่อนๆ ใบโหระพานี้ก็หอมนะครับ ตักใส่จานแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆแล้วนะครับทำเป็นกับข้าวขายก็ได้นะครับเพื่อนๆเป็นข้าว ผัดพริกแกงนะครับแล้วก็ทำเป็นอาหารกล่องได้นะครับนะครับ นี่ครับน่าทาน มีพริกน้ำปลาด้วยนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยครับเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูที่แอตต้อมแนะนำวันนี้นะครับ ไปลองทำทานนะครับตามสูตรแอตต้อมนะครับรับรองจะติดใจนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หอมหอมหอม น่าทานด้วยนะครับ ครับยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามช่องต้อม Channel 53 ไว้นะครับผมเวลามีโอกาสว่างๆนะครับไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับแนะนำสถานที่เที่ยวและร้านอาหารอร่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ